ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงวิเคราะห์สรุปดุเดือด ก็จะมาทำการวิเคราะห์สรุปมังงะกันอย่างดุเดือดนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์สรุปมังงะเรื่อง Black Clover ตอนที่ 338 กันเนาะก็เรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยมีการเปิดเผยอะไรต่อมีอะไรออกมามากมายหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของดินแดนที่อยู่ต่างทวีปอย่างฮิโนคุนิเรื่องของสาวน้อยแสนน่ารักที่มีชื่อว่าอิจิกะ แล้วก็เรื่องราวของริวโดริวยะที่นับวันนับวันที่มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยดูท่าทางจะมีความลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทุกทีทุกทีมันก็เลยเป็นอะไรที่พวกเราทุกคนเนี่ยไม่ควรจะพลาดเป็นเด็ดขาดซึ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าไป เรื่องแรกครับก็จะเป็นเรื่องราวของภาพรวมของดินแดนที่มีชื่อว่าฮิโนคุนิซึ่งในที่แห่งนี้เนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรจากอาณาจักรโคเวอร์ของพวกแอสตามากมายนะเพราะทุกคนในที่แห่งนี้ก็สามารถใช้เวทมนต์ได้แต่ความแตกต่างมันก็จะมีตรงที่ว่าที่อาณาจักรโคเวอร์นั้นใช้ grimoire เพื่อประกอบกับการใช้เวทมนต์ส่วนที่ฮิโนคุนิเนี่ยจะใช้ม้วนคัมภีร์เพื่อประกอบการใช้เวทมนต์และการเรียกที่มาของแหล่งพลังก็จะมีความแตกต่างกันอีกด้วยแต่โดยรวมๆแล้วทั้งฮิโนคุนิและก็ทั้งสี่อาณาจักรเนี่ยก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันอย่างชัดเจนนะครับนอกเสียจากว่าเป็นวัฒนธรรมของที่ดินแดนต่างๆเนาะและที่ฮิโนคุนิแห่งนี้นอกจากจะมีโชกุนที่เป็นริวโดริวยะที่เป็นหัวหน้าแก๊งคอยนำเรื่องราวต่างๆมาจัดการแล้วเนี่ยก็ยังมีพวกเจนริวเซนกลุ่มคนที่แลดูจะคลับคล้ายคลับคากับพวกหัวหน้าหน่วยอัศวินเวทมนต์ของอาณาจักรโคเวอร์เสียเหลือเกินมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยยิ่งมั่นใจเข้าไปอีกนะครับว่าทั้งระบบต่างๆภายในของทั้งสี่อาณาจักรกับฮิโนคุนิก็ยังมีความคล้ายคลึงกันอย่างมากอีกด้วยหรือก็คือจะบอกว่าที่ฮิโนคุนิเนี่ยยังไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องราชาออกมาเท่านั้นนะครับว่าราชาเป็นใครมีหน้าที่ทำอะไรบ้างคือถ้าเกิดมีการเปิดเผยออกมาเนี่ยผมบอกได้อย่างเต็มปากเลยว่าระบบภายในของทั้งสี่อาณาจักรกับฮิโนคุนิเหมือนกันแบบเป๊ะๆคือจะมีราชาผู้ปกครองประเทศหัวหน้าของหัวหน้าแก๊งของกลุ่มคนที่ใช้เวทมนต์หัวหน้าของกลุ่มคนที่ใช้เวทมนต์แล้วก็ไอ้พวกลูกกระจอกที่เป็นสมาชิกของหน่วยที่ใช้เวทมนต์คือมันน่าจะอารมณ์ประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้วยความที่สิ่งต่างๆมีความคล้ายคลึงกันมากมายถึงเพียงนี้ไม่ว่าจะเป็นคนระบบนู่นนี่นั่นอะไรต่อมีอะไรบ้าบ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 าผมก็เลยค่อนข้างมั่นใจเป็นอย่างมากเลยว่าที่ฮิโนคุนิเนี่ยยังไงยังไงจะต้องมีลูก GM เหมือนกับ yuno ไม่ผิดแน่คืออย่างน้อยๆอ่ะมันต้องมีโผล่มาสักตัวหนึ่งนั่นแหละครับไอ้พวกลูก GM เนี่ยคือยังไงยังไงก็ต้องมีแน่ๆแต่ถ้าจะโผล่ออกมาในรูปแบบไหนก็เท่านั้นเองอาจจะเป็นแบบมีม้วนคัมภีร์ 2-3 อันเลยไหมหรือว่าที่ม้วนคัมภีร์จะมีความพิเศษเป็นสีทองอะไรอย่างนี้หรือม้วนคัมภีร์ที่มีจะเป็นขนาดใหญ่ชุบแป้งทอดอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าอันนี้เนี่ยก็คงต้องรอติดตามดูกันนั่นแหละครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดได้หลังจากที่มีการเปิดเผยเรื่องราวต่างๆของฮิโนคุนิออกมาแล้วนั่นก็คือ ระบบต่างๆอาจจะมีความคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากก็จริงแต่สิ่งที่จะต้องแตกต่างกันอย่างชัดเจนนั่นก็คือวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนณที่แห่งนั้นและก็พวกองค์ประกอบสำหรับการใช้เวทมนต์เช่นม้วนคัมภีร์หรือว่า grimoire นั่นเองหรือจะพูดอีกในนึงก็คือแค่เปิดเผยเรื่องราวของฮิโนคุนิออกมาท่านผู้ชมทุกท่านก็สามารถสรุปใจความสำคัญของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นภายในเรื่องของโลก Black Clover ได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับว่าอะไรมันเป็นยังไงระบบวางไว้เป็นยังไงที่นู่นมีอะไรที่นี่มีอะไรก็คงจะพอเดากันได้แล้วเนาะว่ามันแตกต่างกันยังไงหรือเหมือนกันยังไงโดยที่ไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องราวของทวีปอื่นๆหรือประเทศต่างๆที่อยู่ในเรื่องของโลก Black Clover ทั้งหมดเลยนะครับเพราะขอแค่รู้โครงสร้างทั้งหมดก็สามารถคาดการณ์ถึงเหตุการณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นณที่แห่งนั้นได้แล้วนะครับเรื่องที่2ครับเรื่องราวความลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อทรยศของริวโดริวยะโชกุนแห่งฮิโนคุนินั่นเองคือในตอนนี้เนี่ยได้มีการเปิดเผยมาอย่างชัดแจ้งแดงแจ๋แล้วนะครับเพราะเจ้าตัวเนี่ยถึงกับยอมรับกับปากของตัวเองเลยว่าแท้จริงแล้วนั่นน่ะตัวเขาหรือว่าริวโดริวยะเนี่ยไม่ได้มีความสามารถทางด้านการต่อสู้มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับหรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือความสามารถทางด้านการต่อสู้ของริวโดริวยะนั้นอาจจะเท่ากับมนุษย์ธรรมดาธรรมดาสามัญทั่วไปเลยก็เป็นได้คือมีแค่หมัดแต่มึงจะวัดใจปะล่ะอะไรประมาณนั้นนะครับและแถมเจ้าตัวเนี่ยยังมีการบอกออกมาอีกด้วยนะครับว่าตัวเขานั้นน่ะก็ไม่ได้มีพลังเวทอะไรเลยนะเพราะผมดูแล้วผมก็แบบเอ๊ะแล้วตกลงไอ้พลังดวงตาที่สามารถเห็นนู่นเห็นนี่ได้อย่างกับ Google หรือป้าข้างบ้านของริวโดริวยะเนี่ยตกลงแล้วมันเป็นพลังอะไรกันแน่หรือว่ามันไม่ใช่พลังเวทหรือเปล่ามันอาจจะเป็นพลังอีกแขนงหนึ่งไปเลยหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นแบบการทำสัญญากับปีศาจแบบแอสตากับดีเบไอปีศาจปากแซบที่เป็นแอนตี้เวทมนต์ซึ่งไม่ถือว่าเป็นเวทมนต์หรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะเป็นแบบจิตหรือว่าคิขั้นสูงสุดขั้นสุดยอดอะไรเลยหรือเปล่าถึงได้สามารถทำให้ริวโดริวยะสัมผัสนู่นนี่นั่นได้อย่างกับริวจิตสัมผัสแบบนี้แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นแบบนี้นั่นแหละครับมันก็เลยทำให้ผมนั้นนะยิ่งมึนงงสับสนงงงวยไปกันใหญ่เลยว่าตกลงและไอ้ริวโดริวยะผู้นี้มาเป็นใครกันแน่ตัวตนจริงๆของเขานั้นใช่ตัวตนอย่างที่พวกเราทุกคนเนี่ยเห็นกันหรือเปล่าจะแอบมีอะไรหมกเม็ดซ่อนอยู่เบื้องหลังแบบจูเหลี่ยมหรือว่าลูเซียสไหมแบบที่ใช้ร่างของจูเลียสเข้ามากลายเป็นจักรพรรดิเวทมนต์แล้วก็มาเปิดเผยที่หลังว่ากูนี่แหละเป็นจูเหลี่ยมเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังของเรื่องราวทั้งหมดที่พวกมึงกำลังสับสนงงงวยกันอยู่ในขณะนี้เพราะไอ้พวกที่มันมีความสามารถในการเห็นนู่นเห็นนี่ในอนาคตหรือว่าความสามารถในการเห็นนู่นเห็นนี่ของคนอื่นได้เนี่ยผมมองว่ามันไว้ใจไม่ได้สักคนหนึ่งเลยนะครับคือถ้าเกิดไม่ใช่คนดีไปเลยมันก็เป็นคนโคตรชั่วของชั่วไปเลยนั่นแหละครับแถมตำแหน่งของริวโดริวยะมันก็ยังสูงมากคือไปถึงโชกุนของฮิโนคุนิกันเลยทีเดียวแล้วท่านผู้ชมลองคิดสิครับว่าริวโดริวยะมาใช้อะไรถึงได้ขึ้นมาเป็นโชกุนของฮิโนคุนิได้กันล่ะครับทั้งที่ตนเองนั้นน่ะก็ได้มีความสามารถทางด้านการต่อสู้ที่สูงมากมายอะไรขนาดนั้นแถมยังใช้พลังเวทไม่ได้อีกมันก็แน่นอนล่ะครับว่าต้องเป็นความสามารถในดวงตาอันแสนวิเศษเลิศเลอ perfect อย่างกับ Google หรือว่าป้าข้างบ้านของเขาเป็นแน่ที่ทำให้เขามาไกลได้ขนาดนี้และมันก็แน่นอนล่ะครับว่าไม่เพียงแค่ดวงตาแต่มาสมองเนี่ยก็ต้อง genius มากๆอีกด้วยถึงสามารถช่วยคนนู้นคนนี้ได้อย่างแนบเนียนและก็ perfect ได้ขนาดนี้ อย่างตอนที่ริวโดริวยะมาช่วยสองแม่ลูกที่กำลังจะโดนโจรบึ้มใส่ในตอนนั้นริวโดริวยะมันก็แกล้งทำเป็นเนียนนะครับแบบเข้าไปนู่นเข้าไปนี่ชวนคุยพาไปตรงนู้นพาไปตรงนี้แม่ลูกสองคนนั้นก็เลยรอดตายมาได้อย่างเส้นยาแดงผ่า32และแถมดูทรงแล้วริวโดริวยะผู้นี้ยังได้รับความเคารพนับถือจากพวกเจ็ดริวเซนเป็นอย่างมากอีกด้วยโดยเฉพาะอิจิกะนี่น่าจะนับถือราวกับเทพเจ้ากันเลยทีเดียวคือแอสตาเนี่ยแตะไม่ได้คือแอสตาพูดถึงริวโดริวยะในแง่ร้ายปุ๊บอิจิกะจะเข้ามาฆ่าแอสตาให้ตายกลายเป็นโจ๊กที่ถูกรถทับในทันทีหรือใช้พูดอีกในหนึ่งก็คือที่ริวโดริวยะมันมีคุณสมบัติในการเป็นโชกุนของฮิโนคุนิได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่ามีผลงานกับได้รับความนับหน้าถือตาจากพวกระดับสูงและแถมยังมีมันสมองอัน genius ที่มาพร้อมกับดวงตาที่สามารถเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างกับ Google หรือป้าข้างบ้านอีกด้วยนั่นแหละครับซึ่งถ้าเกิดไม่ใช่เหตุผลเหล่านี้ที่ริวโดริวยะสามารถเป็นโชกุนได้ก็คงจะเป็นเพราะว่าตระกูลของริวโดริวยะคงจะมีเส้นใหญ่คือใหญ่ขนาดที่ว่าเป็นเส้นก๋วยจั๊บชุบแป้งทอดเลยล่ะครับถึงสามารถทำให้คนที่ไม่มีความสามารถทางด้านการต่อสู้หรือว่าไม่มีพลังเวทมาถึงจุดนี้ได้อะนะหรือจะบอกว่าผมคิดว่าที่ริวโดริวยะกลายไปเป็นโชกุนได้น่าจะเป็นเพราะผลงานเสียเป็นส่วนใหญ่ซะมากกว่านะครับและก็ด้วยความที่ริวโดริวยะสร้างผลงานต่างๆนู่นนี่นั่นไว้มากมายแบบนี้ถ้าผู้ชมก็ลองเดาเอาสิครับว่าริวโดริวยะมันไปคล้ายกับใครมันก็แน่นอนแล้วครับว่าลักษณะแบบนี้ที่จะทำอะไรเนียนๆแถมยังมีความฉลาดปราดเปรื่องแบบนี้ก็ไปคล้ายกับจูเหลี่ยมอีกนั่นแหละครับผมก็เลยแอบกังวลไงว่าจริงๆแล้วเนี่ยริวโดริวยะเราเนี่ยใช่หรือเปล่านะ แต่ไม่ว่าริวโดริวยะจะเป็นคนดีหรือว่าคนชั่วผลดีของเรื่องริวโดริวยะก็ตกไปอยู่กับแอสตาอยู่ดีนั่นแหละครับเพราะแอสตานั้นได้รับรู้แล้วว่าริวโดริวยะนั้นก็ไม่ได้มีพลังเวทอะไรแบบเดียวกับตัวเขานั่นแหละแต่ริวโดริวยะก็สามารถกลายมาเป็นโชกุนซึ่งมีตำแหน่งเทียบเท่ากับจักรพรรดิเวทมนต์ได้มันก็เลยอาจจะส่งผลให้แอสตานั้นมีกำลังใจเพิ่มขึ้นมามากขึ้นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเพราะอย่างน้อยๆตัวเขาก็ได้เห็นได้อย่างชัดแจ้งแดงแจ๋แล้วว่าถึงตนเองจะไม่ได้มีเวทมนต์แบบคนอื่นๆก็สามารถกลายเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ได้เช่นกันนั่นเองนะครับเรื่องที่ 3 เรื่องของน้องสาวแสนสวยสุดน่ารักของยามิ ยามิอิจิกะก็เรียกได้ว่าเธอคนนี้เนี่ยแค่ปรากฏตัวออกมาในทีแรกก็ได้ขโมยหัวใจของใครหลายๆคนไปแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะคือช่างเป็นบุคคลที่เหมาะสมกับคำว่านางเอกโนหนึ่งจริงๆเลยนะครับสำหรับอิจิกะคนนี้เพราะอิจิกะเนี่ยมีทั้งความโหดร้ายโหดเหี้ยมอำมหิตผิดมนุษย์ดุดันป่าเถื่อนดิบเถื่อนคือถ้าเกิดใครไปขัดหูขัดตาเธอขึ้นมานี่ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าไอ้คนคนนั้นเนี่ยไม่ไปเฝ้าทันยมก็ไปนอนหยอดน้ำข้าวต้มอยู่ในโรงพยาบาลนั่นแหละครับแล้วพอผมพูดไปแบบนี้ก็อาจจะมีท่านผู้ชมบางท่านนะครับที่กังขาถึงความน่ารักของน้องอิจิกะของพวกเรานะว่าแบบเอ๊ะแบบนี้มันเรียกว่าน่ารักได้จริงๆเหรอครับคุณ KaBuTo my friend คือผมจะบอกว่านี่แหละครับที่เรียกว่าความน่ารักนั่นแหละนะเพราะท่านผู้ชมลองคิดถึงสภาพในตอนที่อิจิกะนอนหลับสิครับมันจะน่ารักขนาดไหน คือเรียกได้ว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังส่งติงกันเลยทีเดียว คือในตอนที่เธอลืมตาตื่นอยู่นี่คือเรียกได้ว่าอันตรายทุก3มื้อหลังอาหาร ชีวิตของคุณนั้นจะดับสูญไปเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเวลาเพียงเท่านั้น แต่พอเธอนอนหลับไปนี่เหมือนกับว่าโลกกลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่งและถ้ายิ่งท่านผู้ชมทุกท่านมองไปที่ใบหน้าของเธอในยามที่เธอนอนหลับนั้นก็จะพบว่าความน่ารักที่แท้จริงนั้นมันก็เป็นอย่างนี้นี่เอง เพราะทุกท่านจะไม่ต้องระแวดระวังอีกแล้วว่าตัวเองนั้นจะตายไปเมื่อไหร่ และจากนั้นก็จะได้รับความสุขกายสบายใจกลับคืนมานั่นเอง แถมความสามารถของอิจิกะคนนี้ก็ยังมีมากมายมหาศาลอลังการรามกรสถานสุริจักรมากมายไม่แพ้กับความน่ารักอีกเช่นกัน เพราะอิจิกะนั้นมีทั้งเวทความมืด แล้วก็ทักษะการใช้จิตหรือว่าคิขั้นสูง และทักษะการใช้ดาบระดับ professional ก็น่าจะมีด้วยอีกเช่นกัน ซึ่งความสามารถต่างๆ เหล่านี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลย ก็อย่างเวทมนต์ประจำตัวอย่างเวทความมืด ซึ่งหาได้ยากมากๆเลยนะ ใน4อาณาจักรเนี่ย แต่ที่ฮิโนคุนิแห่งนี้อิจิกะกลับมีมันเสียได้ และถ้าเกิดให้ผมเดาเล่นๆนะตระกูลของยามิน่าจะเป็นตระกูลที่ทุกคนนั้นน่ะสามารถใช้เวทความมืดได้ทั้งหมดเลย เพราะนามสกุลมันก็บอกแล้วว่ายามินั่นก็คือความมืด ดังนั้นแล้วการที่คนในตระกูลยามิจะใช้เวทความมืดได้ทุกคนนั้น จึงไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรเลยแม้แต่น้อย แต่ก็ยังคงต้องมารอดูเนาะว่าอิจิกะเนี่ยจะใช้เวทความมืดไปในทิศทางไหน จะใช้เป็นเวทหลักเลยไหมหรือว่าจะใช้แค่เป็นองค์ประกอบในการต่อสู้ อันนี้คงต้องมารอติดตามดูกัน ส่วนอีกความสามารถหนึ่งก็คือการใช้จิตหรือว่าใช้คิขั้นสูงนี่แหละครับ คือเรียกได้ว่าเป็นการเปิดโลกสำหรับการใช้จิตหรือว่าใช้คิสำหรับแอสตาเป็นอย่างมากเลยนะ ที่ได้มาเห็นเนี่ย เพราะมันก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าการใช้จิตหรือว่าใช้คิจะสามารถเร่งประสิทธิภาพขึ้นไปได้เกือบ10 เท่าได้อย่างรวดเร็วว่องไวรับใช้ประชาชนได้แบบนี้ เพราะว่าความสามารถในการใช้จิตหรือว่าใช้คิในตอนนี้ที่พวกเรารู้นั่นก็คือ เอาไว้อ่านการเคลื่อนไหวของคนอื่น หรือว่าอ่านจิตใจของคนอื่นนั่นเอง แต่ที่อิจิกะใช้จิตหรือว่าใช้คิในตอนนี้นี่คือแบบมันช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ impossible เลยนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นทั้งพลัง ความเร็ว การอ่านการเคลื่อนไหว การอ่านจิตใจ คือสามารถใช้จิตหรือว่าใช้คิอัพ stat ทุกๆอย่างของตนเองได้เลยทีเดียวนะจนมาทำให้ผมรู้สึกว่า การใช้จิตหรือว่าใช้คิเนี่ยมันขี้โกงขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย และถ้ายิ่งการเพิ่มพลังของจิตหรือว่าคิไม่ได้ไปสุดทางแค่10 เท่าแล้วก็ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าแค่ยืนอยู่ต่อหน้าก็ได้ซีม่องเท่งไปแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะก็แบบแค่10 เท่ายังเร็วขนาดนี้ ถ้ามีระดับต่อไปอยู่อีกนี่ ผมบอกได้คำเดียวเลยว่า เวทเวลาหรือเวทมิติก็มาเถอะครับ โดนหมดน่ะ my friend ส่วนทักษะการใช้ดาบของอิจิกะในตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับ ว่าเธอคนนี้มีทักษะการใช้ดาบเป็นอย่างไรโหดร้ายโหดเหี้ยมอำมหิตเหมือนกับการใช้เวทความมืด หรือว่าการใช้จิตหรือว่าใช้คีหรือไม่ แต่ฟันธงไปเลยละครับ ยังไงก็โหดแน่ๆ แต่คงต้องมารอดูกันนั่นแหละเนาะเพราะในตอนนี้ที่เธอสามารถปราบโจรกีกี้ลงไปได้ ก็ไม่ได้มีการใช้ดาบเลยแม้แต่น้อยนะ แค่ใช้เวทความมืดประกอบกับการใช้จิตหรือว่าใช้คีแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดจะให้ผมเดานะ ผมคาดการณ์เอาไว้ว่าทีเด็ดของอิจิกะเนี่ย น่าจะอยู่ที่ดาบฟันวิญญาณของเธอนี่แหละครับ เพราะนี่ขนาดไม่ใช้ดาบฟันวิญญาณเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะ ยังรวดเร็วว่องไวรับใช้ประชาชนได้ถึงเพียงนี้ ถ้าเกิดชักดาบฟันวิญญาณออกมาแล้วฟันออกไปนี่ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าบางทีอาจจะมองกันไม่ทันก็เป็นได้นะครับ เพราะเหมือนว่าอิจิกะนี่จะไม่ได้เน้นเรื่องกายภาพและก็ความหนาแน่นของกล้ามเนื้อเหมือนกับยามิผู้เป็นพี่ชายนะ แต่เน้นไปในด้านการใช้ความเร็วเป็นส่วนใหญ่ซะมากกว่า มันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับว่าเวทความมืดสายของอิจิกะที่เน้นไปทางด้านความไวนี่ มันจะมีประสิทธิภาพดีมากมายอะไรขนาดไหน เพราะก็อย่างที่ท่านผู้ชมทุกท่านทราบกันดีนั่นแหละครับว่าเวทความมืดเนี่ยมันเป็นเวทที่ค่อนข้างช้า ดังนั้นแล้วการที่อิจิกะเอามาใช้ในด้านความรวดเร็วแบบนี้ มันจึงเป็นอะไรที่น่าสนใจจริง ๆ อะไรจริงเรื่องปิ้งย่างเลยล่ะครับ เรื่องที่ 4 ครับ เรื่องราวการฝึกฝนหรือว่าการฟาร์มของแอสตาของเรานั่นเอง ก็ต้องบอกเลยว่าจากทีแรกที่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีสำหรับแอสตาในตอนนี้ก็ได้หนทางการฝึกฝนหรือว่าการฟาร์มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่ตัวเขานั้นจะต้องไปฝึกฝนกับพวกเจ็ดริวเซนซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีความสามารถมากที่สุดในฮิโนคุนินั่นเอง แต่ผมก็ไม่รู้ไงว่าแอสตามันจะฝึกฝนได้ครบ 7 คนเลยหรือเปล่า เพราะว่าก่อนที่ลูเซียหรือว่าจูเลียมจะไปบุกเนี่ยก็มีเวลา 7 วัน ดังนั้นการฝึกความสามารถของทั้ง 7 คนภายใน 7 วัน มันจึงไม่ใช่เรื่องอะไรที่แปลกเลยแม้แต่น้อย แต่จะทำได้หรือเปล่าก็แค่นั้นนั่นแหละครับ เพราะไอ้พวกวิชาต่างๆที่เจ็ดริวเซนมีนี่ ผมมั่นใจเป็นอย่างมากเลยว่า น่าจะเป็นวิชาเฉพาะของแต่ละคนหรือว่าแต่ละตระกูลซะมากกว่านะครับ ก็แบบของตระกูลยามิเนี่ยอาจจะเป็นการใช้จิตขั้นสูงก็เป็นได้ ส่วนของเจ็ดริวเซนคนอื่นๆ อันนี้ก็คงต้องมารอติดตามดูกันนั่นแหละครับว่าจะมีความสามารถอะไรแปลกๆมาใหม่มาให้แอสตาได้ฟาร์มบ้าง แต่จะว่าไปมันก็ช่างเป็นความบังเอิญที่ไม่น่าจะใช่ความบังเอิญจริงๆเลยนะครับ คือที่ฮิโนคุนิมีริวเซนอยู่ 7 คน และก่อนที่จูเลียมหรือว่าลูเซียจะบุกก็มีเวลา 7 วัน คือเหมือนอาจารย์ธรรมตะยูกิแก วางแผนมาให้แอสตานั้นน่ะ ใช้เวลาฟาร์มทั้ง 7 วันนี้แบบเต็มที่ครี่เต็มส้วมเลยทีเดียวนะครับ คือไม่กะให้แอสตากินข้าวอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเลยนะ คือกะให้ฟาร์มอย่างเดียว คือฟาร์มแบบจะต้องร้องขอชีวิตนะครับ ก็ช่างเป็นอะไรที่น่าเศร้านะสำหรับแอสตาพระเอกสายฟาร์มของเราคนนี้ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมก็มองว่าอันที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าเวลามันกระชั้นชิดและไม่ทันจริง ๆ แบบโลกนี้จะบึ้มอยู่มาละมาล่อแล้วเนี่ย ก็เอาแค่การใช้จิตหรือว่าใช้คีไปก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยยังไม่เห็นกันเลยนะ ว่าถ้าเกิดแอสตาใช้ร่าง Unite ขั้นสมบูรณ์ บวกกับการใช้จิตหรือว่าใช้คีขั้นสูงเข้าไปแล้วนี่ จะมีความสามารถและก็พลังในระดับไหน คือดีไม่ดีนี่ผมมองว่าอาจจะตบร่างศักดิ์สิทธิ์ของจูเลียมหรือว่าลูเซียคว่ำไปในทันทีเลยก็มีความเป็นไปได้นะ ถ้าเกิดแอสตาใช้ร่าง Unite ขั้นสมบูรณ์ บวกเข้ากับการใช้จิตหรือว่าใช้คีขั้นสูงอะนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับในคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่านะก็ต้องบอกว่าในตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าหัวข้อต่างๆ ที่มีให้พูดถึงมันจะน้อยมากๆ แต่แต่ละเรื่องที่มีให้พูดถึงมันก็ช่างยาวน นยาวนานซะเหลือเกิน ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะดูกันได้แบบอิ่มอกอิ่มใจกันนะ และมันก็แน่นอนแล้วครับว่าในตอนต่อไปก็ห้ามพลาดอีกเด็ดขาด เพราะในตอนต่อไปเนี่ยแอสตานั้นน่าจะเริ่มฟาร์มกับพวกเจ็ดริวเซนอย่างจริงๆจังๆแล้วนะครับ คือห้ามพลาดเด็ดขาด เข้าใจไหม my friend แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามที่แฟนเพจ Facebook เอาไว้ด้วยนะครับเวลาสงสัยอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรเนี่ยมันจะตอบได้ง่ายกว่าในคอมเมนต์เยอะเลยนอกจากนี้เปิดช่องติดปีกบินไปจะได้สามารถหาเจอได้ไม่ยากอีกด้วยเนาะและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้กระจกกระจายไปทุกๆสถานที่ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย